สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pattythehusky นะคะ Siberian Husky บ้านแคนดี้ค่ะ วันนี้แม่แพทนะคะจะทำอาหารว่างให้กับเด็กๆสี่ขานะคะ ด้วยการทำสันในไก่อบแห้ง ก่อนอื่นเราต้องไปเลือกซื้อสันในไก่กันนะคะ นี่นะคะก็คือสันในไก่ที่เราไปซื้อมานะคะ ก็ กิโลละเจ็ดสิบบาท แต่ว่าซื้อมาแค่เจ็ดขีดนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบสี่กรัมก็ราคา ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดนะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะหั่นเป็นแบบชิ้นยาวๆค่ะ เพื่อที่จะได้ สะดวกกับการ กัดนะคะ กับการแทะ ของเด็กๆสี่ขานะคะ เดี๋ยวขอจับมือแป๊บ นี่นะคะ จะมาเป็นชิ้นแบบนี้ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตากแดด ในไก่นะคะ เพิ่มโปรตีนนะคะ ให้กับ เด็กๆสี่ขาของเรานะคะ จริงแล้วคนก็ทานได้นะ ชิ้นไหนที่มันหนาก็หั่นให้มันบางลงหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาตากแดดจะได้แห้งเร็วๆค่ะ นะคะ สันในไก่ ที่เราหั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำไปตากแดดไว้นะคะ ประมาณ สองชั่วโมงค่ะ แสงแดดที่แผดเผา อาจจะมีคำถามนะคะว่า เรา ไม่หั่น เป็นแท่งๆ แล้วก็ไม่เอามาตากแดดได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีความชื้น ที่ตัว ชิ้นไก่นะคะ แล้วก็เวลาเราจับ มันอาจจะมีกลิ่นที่มือนะคะ ก็ ถ้ามาตากแดดก็จะช่วยให้มันแห้งได้ในระดับหนึ่งค่ะ ก็แล้วแต่สูตรเลยนะคะ แล้วตามสะดวกของ ท่านใดนะคะ ถ้าไม่อยากตากแดดก็ไม่เป็นไรค่ะ เข้าเตาอบได้เลย หรือเข้าไมโครเวฟ หรือว่าเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ถึงขั้นตอนที่เอาเข้า ในตะแกรงหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วนะคะ อันนี้ที่บ้านเป็นตะแกรง เอ่อ เป็นหม้อทอดรุ่นเล็กหน่อยก็เลยใส่ได้ไม่เยอะนะคะ ไม่เป็นไร เราก็ทำหลายๆรอบเอานะ เอาเข้าหม้อทอดนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา สิบ นาที เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนว่า จะเป็นยังไงนะคะ สิบ นาทีผ่านไปนะคะ ก็เอาออกมา ดูนะคะ แล้วก็ จะกลับด้าน หยิบด้านนะคะ แล้วก็จะไป เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอีกรอบนึงนะคะ กลิ่นก็หอมดีเหมือนกัน หดเลย ปิ้งแล้วนะคะ ว้าว สีสวยเลย ใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับบ้านที่ไม่มีหม้อทอดก็ใช้ไมโครเวฟก็ได้นะคะ ใช้ไฟแรงสุดเดี๋ยวลองสัก ห้านาที ปิ้งแล้วนะคะ อันนี้ที่เพิ่งออกมาจากไมโครเวฟนะคะ มันจะเป็นแห้งๆหน่อยอะค่ะ เทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะ สำหรับคำถามที่ว่าใช้ไมโครเวฟแทนเตาอบหรือหม้อทอดได้หรือเปล่านะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการใช้ไมโครเวฟนะคะ อันนี้ไฟแรงสุดก็อยู่ที่ ไมโครเวฟของแต่ละท่านนะคะ ไฟแรงสุดเวลา ห้า นาที ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ Air Fryer ใช้ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครั้งแรกนะคะ ร้อย ไม่ใช่สิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา สิบ นาที แล้วออกมากลับ เอาเข้าไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สิบ นาทีนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ใช้ไมโครเวฟจะหดกว่านะคะ เวลาน้อยกว่า อันนี้เป็นหม้อทอดก็ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เด็กๆ สุนัขของท่านชอบแน่นอน <laughs> เดี๋ยวจะไปดูนะคะว่า บ้านแคนดี้จะชอบหรือเปล่านะคะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นจากหม้อทอดนะคะ สี่ชิ้นคนละชิ้นก่อน แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นจากไมโครเวฟ โอ้โห happy นั่งลงก่อน กลิ่นมันยั่วยวนขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ เสียวมือมากเลย ทำยังไง ขอโยนแล้วกันนะคะ อันนี้จากหม้อทอดนะคะ เสร็จแคนดี้ เอาคุกกี้ คุกกี้ ไม่มี ไม่เคี้ยวเลยอ่ะดี้อ่ะ แบรี่ แฮปปี้ อันนี้เป็นแบบของจากไมโครเวฟนะคะ นั่งลง มันอร่อยมาก หยุดก่อน นั่งมา อ่า แฮปปี้ one two three อ่า อ่า แคนดี้ cool down three two one อด อ่า คุกกี้ แบรี่ แคนดี้อดละ เอาดิอ่ะ เอ้าดีเอ้ย กรอบ กรอบเกลียว เคี้ยว สรุปว่าชอบทุกตัวนะคะ ทั้งแบบ ใช้หม้ออบหม้อทอด แล้วก็จะใช้ไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ขวดโหลไว้นะคะ กินวันละชิ้นสองชิ้น ก็พอแล้ว อาทิตย์หน้าค่อยทำใหม่ อาทิตย์นี้ ลงทุนไป ประมาณ แปดสิบบาทนะคะ รวมค่าไฟที่อบ ได้ขนม homemade ทำเองนะคะ สันในไก่ อบแห้งนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วก็ ผึ่งไว้ให้หายร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเข้า ขวดโหลค่ะ เอาไว้ให้เป็นขนมทานเล่นของ เด็กๆสี่ขานะคะ น้องหมาของเรานะคะ อันนี้ก็ ทำง่ายๆเลยนะคะ ประหยัด แล้วก็เขาชอบด้วยค่ะ อร่อย รับรอง ต้องติดใจกันแน่ๆเลยนะคะ เหมือนเป็นขนมให้รางวัลเขานะคะ อาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่งก็ได้ หรือสองสามครั้งแล้วแต่นะคะ วันนี้หมดโควต้าแล้วจ้า คุกกี้ ค่อยกินใหม่นะจ๊ะ อย่ากินเยอะมันจะอ้วน <laughs> ไม่ใช่หรอกมันเปลือง สันในไก่อบแห้งของบ้านแคนดี้ แบรี่ก็ชอบ คุกกี้ก็ชอบ แฮปปี้ก็ชอบ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pattythehusky นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้กับทุกท่านได้ทำขนมนะคะ อาหารว่างให้กับน้องหมาของท่านได้ค่ะ